สิ่งที่ช่างเย็บผ้าควรจะมีติดลิ้นชักจักรเอาไว้นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนซื้อกระดาษทรายหรือว่ามีเศษกระดาษทราย เบอร์ไม่ต้องหยาบมากแล้วก็หินเพชรถ้ามีนะคะ แต่กระดาษทรายจะสะดวกกว่าเนาะ ใส่ในลิ้นชักจักรได้นะ เข็มที่ไม่ทู่มากแล้วก็กรรไกร กรรไกรตัดขี้ด้าย ใช้วิธีนี้ค่ะ ลับเข็มให้ดึงถอยหลัง ในกรณีที่เข็มไม่ทู่มากนะคะ แล้วเข็มเราหมดพอดี หรือว่าร้านเราอยู่ไกล ร้านซื้อเข็ม งานจะเสร็จพอดีอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดทู่เล็กน้อย ใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าเกิดทู่เยอะก็ไม่ได้นะ พอลับเสร็จเราก็ดูที่ปลายเข็มว่ามันลื่นไหมนะคะ ถ้าเกิดมันสากๆหรือว่ามันหยาบๆมันจะเกี่ยวเส้นด้ายเส้นผ้าของเรานะคะ ลองเย็บดู หินเพชรก็เหมือนกันค่ะ ดึงถอยหลังแบบนี้นะคะ ให้มันปลายเข็มมันเรียบ กรรไกรตัดขี้ด้ายนะคะ ที่สำคัญก็คือปลายกรรไกรเนาะ จะต้องคลิปเวลาเราไอ้นั่น เวลาเราคลิปตรงมุมตรง ที่มันต้องใช้ความละเอียดให้เราดึงถอยหลังแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเราดึงถอยหลัง อีกด้านหนึ่งเราก็จะถูไปข้างหน้าให้ให้มันสวนทางกัน ลับตามความเฉียงที่เขาทำมาตรงปลายนะคะ ลับตามความเฉียง ของปลายกรรไกร ถ้าเกิดทู่เยอะก็อาจจะลับนานหน่อย ถ้าเกิดทู่น้อยๆเราก็ลับไม่นาน ให้มันคลิปได้นะคะ ลับให้ลับฝั่งที่มันเป็นหน้าละเอียดนะคะสำหรับหินเพชรถ้าคลิปได้ก็โอเค เพราะว่าที่ร้านใช้แบบนี้ประจำใช้วิธีนี้ประจำนะคะ ก็เลยมาแนะนำทุกคนนะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเด้อ สอบถามได้นะคะ เราก็จะลองคลิปดูว่าถ้าเกิดปลายกรรไกรมันปลายกรรไกรตัดขี้ด้ายมันคมก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะลับกรรไกร ที่เราตัดแพทเทิร์นนะคะ วิธีใช้กรรไกรก็คือกรรไกรที่ตัดกระดาษ เราก็จะตัดกระดาษอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปตัดผมหรือว่าตัดอะไรนะคะ โดยเฉพาะกรรไกรที่ตัดผ้า เราจะตัดผ้าอย่างเดียว นะคะ ตัดขี้ด้ายตัดด้ายได้ แต่ว่าอย่าไปตัดผมตัดกระดาษ เพราะว่าจะเสียคมมาก อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดไปตัดผมตัดกระดาษก็แย่เลยนะคะ เสียเลย เหมือนกับคมมันเสีย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสเตนเลสหรือว่าเหล็กอลูมิเนียมหรือว่าอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ สำหรับกรรไกรที่จะลับได้แล้วก็คมก็คือกรรไกรที่มียี่ห้อ อันนี้เราพากเสียงเอานะ อาจจะไม่ตรงกับ คลิปเท่าไหร่ แต่วิธีคือเป๊ะนะคะ <laughs> ใช้ได้นะคะ กรรไกรที่เราใช้คือกรรไกรด้ามทอง สำหรับใครที่ใช้กรรไกรไฟฟ้าก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ วิธีลับก็เหมือนกันค่ะ ลับตาม รอยเฉียงของกรรไกรที่เขาทำมา แบบนี้นะคะ ให้ถูออกไปข้างล่าง หรือข้างบน ถ้าเกิดเราถูออก ถ้าเกิดว่าเราถูอีกฝั่งหนึ่งไปข้างหน้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะถู มาข้างหลัง แบบนี้นะคะ ให้มันสวนทางกัน แต่ถ้าเกิดเป็นกรรไกรที่ราคาถูกมากๆ ตามร้าน ยี่สิบบาท อันละสิบบาท ยี่สิบบาท แบบนี้มันก็ใช้ไม่ได้ผลเหมือนกับเป็นเนื้อ เนื้อของกรรไกรเขาเรียกอะไร เขาเรียกเป็นเหล็ก หรือว่าเป็นสเตนเลส หรือเป็นอะไรไม่รู้ บอกไม่ถูกนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน คุณภาพมันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครที่ลับ กรรไกรที่ซื้อมาถูกๆมากๆเลย มันก็อาจจะไม่ได้ผล นะ บางคนก็จะไป ตัดที่ปากขวดเนาะ ตัดที่ปากขวดก็พอใช้ได้ แต่สู้อันนี้ไม่ได้นะคะ สู้กระดาษทรายไม่ได้ กระดาษทรายมัน เก็บง่าย ไว้ในลิ้นชักจักก็ได้ นี่ค่ะ อันนี้คือเราไว้ตัดกระดาษนะ ซื้อมาทีแรกมันก็ตัดผ้าได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาใช้ตัดกระดาษ คือ เราทำแพทเทิร์นขายออนไลน์ เราก็จะตัดกระดาษ พอมาตัดกระดาษมันก็ตัดผ้าไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้คือกรรไกร ที่เราใช้ตัดผ้าให้กับลูกค้านะคะ เราไม่ได้ใช้กรรไกรไฟฟ้าเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ยี่ห้อนี้ก็เดี๋ยวจะปักหมุดร้านค้าให้นะคะ ในผลิตภัณฑ์ที่มัน ขึ้น ในวิดีโอนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้สมัยก่อน ก็จะประมาณพันกว่าบาท พันห้า พันสอง แล้วแต่ความยาวนะคะ แต่ทุกวันนี้มันก็หลักร้อยนะคะ ใช้ดีค่ะ ยี่ห้อนี้ใช้ดี เขาเรียกกรรไกรด้ามทองเนาะ เดี๋ยวจะปักผลิตภัณฑ์ไว้ให้ ถ้าเกิดใครกลัวหาที่ซื้อไม่เจอนะคะ กรรไกรก็เหมือนกันค่ะ ที่ร้านใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในตัวอำเภอที่ห่างจากที่รับกรรไกรตั้งหกสิบกิโล คือเราไม่สะดวก ไม่สะดวกที่จะไปรับบ่อยๆ ก็เลยใช้วิธีนี้ไม่เคยได้ไปร้านรับสักที ก็คือรับวิธีนี้โดยตลอดนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องสวนทางรับออกแบบนี้นะคะ ฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดฝั่งหนึ่งดึงเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องดึงออก มันจะได้สวนทางกัน เวลารับก็ให้มันเฉียงตามที่เขาทำมา ปลายกรรไกรมันจะเฉียงนะคะ ตรงคมมัน นี่ค่ะ ใช้ได้ทั้งสามอย่างเลย กระดาษทรายก็ไม่แพงเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิด ชอบก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ แล้วก็กดแชร์เก็บไว้ดูบางทีปัญหาคลิปไม่เจออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากเรียนแพทเทิร์นก็กดติดตามช่องได้ แต่ว่าช่วงนี้ขายแพทเทิร์นออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงให้เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องให้แม่ดีเด้อ แต่ก็ลงให้หลายคลิปแล้วนะคะสำหรับการทำแพทเทิร์น แต่ก็ยังใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามในคลิปนั้นๆก็ยังตอบให้นะคะ ถึงไม่ค่อยได้ลงคลิป เดี๋ยวจะปักผลิตภัณฑ์ให้ในคลิปนะคะสำหรับใครที่สนใจกรรไกรตัดผ้า หรือว่าผ้า หรือว่าผ้ากาวที่ยี่ห้อที่ไม่ดีใช้นะคะ ผ้ากาวยี่ห้อไหนรีดติดยี่ห้อไหนรีดดีไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ จะปักที่ผลิตภัณฑ์ในคลิปให้ กรรไกรขีบขี้ด้ายนะคะ อันนี้ใช้มานานแล้วเนาะ จนจะขึ้นสนิมแล้ว และวิธีรักษานะคะ กรรไกรก็คือหยอดน้ำมันประมาณเดือนละ อาทิตย์ละครั้ง หรือว่าเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ สำหรับกรรไกร หยอดน้ำมันนิดนึง เพื่อความลื่น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ กรรไกรที่ตัด ตัดผ้า อย่าให้หล่น พยายามรักษาเท่าชีวิตนะคะ อย่าให้หล่น ถ้าเกิดหล่นแล้วมันจะใช้ไม่ดีค่ะ สำหรับกรรไกรตัดผ้า สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนติดตามเพจนะคะ รับทำแพทเทิร์นส่งทั่วไทยสำหรับใครที่อยากจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าหรือว่าตัดเสื้อผ้าใส่เองนะคะ แล้วแม่ดีก็ยังขายแพทเทิร์นใน Lazada TikTok Shopee นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งแพทเทิร์นไปตัด เราก็มีวิธีตัดแล้วก็ขั้นตอนการเย็บให้สำหรับร้านเรา ใครที่อยากอุดหนุนแม่ดีก็เชิญได้นะคะ